สวัสดีครับพี่น้อง กินแซบอยู่ในต่างแดนครับ มื้อนี้ผมก็สิพาพี่น้องมาเบิ่ง ผมเฮ็ดยำสู่เจ้าของกินครับ บ่ได้เฮ็ดสู่พี่น้องกินเด้ เฮ็ดสู่เจ้าของกินนี่แหละครับ มาครับ มาเริ่มกันเลย วัตถุดิบเฮาก็สิมี บ่แม่นวัตถุดิบ วัตถุสุกครับ ก็สิมีฮอทดอก วุ้นเส้น หมูสับ อิหยังล่ะ ทะเลรวมนะครับ พวกปลาหมึก พวกกุ้ง หอย ลวกมาแล้วครับ ก็เลยเอิ้นวัตถุสุก ก็ผักครับ มะเขือเทศ หอมใหญ่ อะไรวะ ขึ้นฉ่าย มะนาว เครื่องปรุงครับ ก่อนอื่นเราก็มาเฮ็ดน้ำยำกันครับเนี่ย โอ้ย ฮ้อน นะครับ น้ำยำเฮา พริกกระเทียมครับ อันนี้ผมใส่น้ำตาลมาแล้ว ละลายน้ำตาลมาแล้ว มาครับ เอามาปรุงน้ำยำกันเลย มา น้ำปลาครับ ตวกใส่น้ำปลา สีนัวๆ หน่อยจังหน่อย น้ำปลาครับ ผงนัวครับ พ่อใหญ่สู้ ใส่ลงไป ใส่หลายแซ่บหลาย เพิ่นว่า นี่ครับ ขาดบ่ได้ก็คือบักนาวครับ จำไว้เด้อครับ กฎแห่งยำ เปรี้ยวนำเสมอครับผม ใส่ลงไป อย่างแต่บ่เปรี้ยว มะนาวมีหน่วยเดียว ใส่ลงไปเลย นะครับ คน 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 คนครับ เป็นจั่งใด น้ำตาลน่าสิละลายแล้ว แซ่บเสย ให้เข้มอีกจักหน่อย จักหน่อย จักหน่อย ได้การครับ ได้ที่แล้วเราก็ราดลงไปเลยครับ แซ่บเสยว่ะ ปรุงเทื่อเดียวรู้เรื่องเลย สุดยอดอีหลี เอาคนครับ แนวคนขึ้นหน่อยครับ เห็นบ่ ใส่ผักลงไป นี่ ว้าบาดนะ สุดยอด สีสันใส่ได้เลยครับ โอ้ย ส่วนคนก็ได้ยังแม่นน้อย นี่ ซิมซิม ยังสีสันครับ ได้อยู่ ครับพี่น้องสีสัน เป็นยังไง ว่าใส่ได้บ่ครับ ลืม มีถั่วลิสงขั่วครับ มาใส่ แซ่บ ตักใส่จานครับโอ้โหพร้อมเสิร์ฟ จะเน้นวุ้นเส้นครับมัน เหลือหัวเบรก พร้อมรับประทานครับ มีถั่วครับ ถั่ว ลิสง ถั่วโรยลงไปครับ มีถั่วมาโรยครับ บรรยากาศกะค่ำแล้วครับ6 โมงกว่าทุ่มหนึ่งแล้วมาครับ ขอแรงบ่เหลือ แซ่บ ยำรวม ยำรวมมิตร เปรี้ยว หวานหน่อยนึง เผ็ดพอดี แซ่บ ปรุงเทื่อเดียวแซ่บเลย สุดยอด สำหรับคลิปนี้ก็พอไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับน้องๆ เนาะ ค่ำมืดตื่นตาแล้ว พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ